วันนี้เอกาได้มีโอกาสนำของเหลือจากตู้เย็นนะฮะมารังสรรค์เป็นเมนูใหม่เนาะวันนี้เป็นเมนู ป่อเปี๊ยะสดไส้ไข่เจียวฝอยกับถั่วงอกเอาไปทอดนะฮะน้ำจิ้มจากถั่วลูกไก่เนาะของเหลือทั้งหมดเลยนะฮะจากการขายจากการกินนะฮะเพื่อนๆลองไปดูกันเลย อันดับแรกเรามาทำน้ำจิ้มกันเนาะอันนี้จะเป็นถั่วลูกไก่นะฮะ chickpeas ที่เราเอามาทำคลิปที่แล้วเนาะซื้อมากระป๋องละยี่สิบบาทนะฮะลดราคานะฮะ ก็เอาไปต้มแล้วก็จะมีน้ำต้มก็ใส่ผสมลงไปเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ปั่นลงไปนะฮะให้เนื้อเนียนๆเนาะ นี่ถั่วลูกไก่นี่มีประโยชน์มากเลยนะเพื่อนๆแล้วก็เทพักไว้นะฮะจากนั้นเราก็ไปตีไข่สองฟองเอาไปทอดเป็นแผ่นนะฮะแล้วเราก็จะเอามาหั่นเป็นฝอยๆเป็นไส้เขาเนาะตั้งน้ำมันให้ปานกลางนะฮะจากนั้นใส่ไข่ลงไป เผอิญ เอกลืมนะฮะว่าต้องใส่เครื่องเทศต่างๆลงไปด้วยเพื่อปรุงรสเนาะจริงๆควรใส่กันก็ได้ทีหลังนะฮะแต่ลืมปั่นกระเทียมนะฮะเราก็จะเอาไส้นั้นมาปั่นใหม่นะฮะน้ำจิ้ม ใส่กระเทียมลงไปสองหัวใส่น้ำจิ้มไก่นะฮะที่เหลือจากการทำหอยทอดเอกชอบกินหอยทอดนะฮะแล้วก็จะมีซอสพริกนะฮะแบบที่เหลือๆแล้วก็ผงบาร์บีคิวสองช้อนชานะฮะเอกาขายแต่ก่อนเอกาขายมันฝรั่งชุบเครื่องนะฮะผงบาร์บีคิวเนาะ นี่แล้วก็ปั่นลงไปพักไว้ทอดไข่เสร็จแล้วเราก็ทิ้งให้เย็นนะฮะหลังจาก ไข่เย็นแล้วเราก็จะเอามาหั่นนะฮะอันนี้เพิ่มน้ำตาลลงไปหน่อยนึงเท่านี้เราก็จะกลายเป็นน้ำจิ้มที่ลักษณะคล้ายกับน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะแล้วนะฮะจากนั้นไข่เย็นเราก็มาหั่นเป็นฝอยเพื่อนๆอันนี้จะเป็นแผ่นป่อเปี๊ยะสดนะฮะต้องแช่น้ำก่อนเนาะอันนี้เหลือจากการขายแต่ก่อนเอกาทำสลัดโรลขายเนาะในคลองถมหรือ pre-order ต่างๆนะฮะก็เหลือนะฮะเอามาหมดเลยมีแต่ของเหลือๆนะวันนี้นะฮะ ถั่วงอกเหลือจากการทำหอยทอดก็เอามาลวกสักหน่อยเอามาผัดกับน้ำมันเนาะจากนั้นเอาแผ่นป่อเปี๊ยะไปแช่ในน้ำสิบวินาทีแล้วก็หันด้านมุมเนี่ยเข้าหาตัวเองจากนั้นใส่ ไข่ฝอยใส่ถั่วงอก แล้วก็ม้วนจากด้านตัวเราเนี่ยม้วนไปข้างหน้าแล้วก็พับข้างสองข้างแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆนะฮะแค่นี้เอง นี่ ทำไปเรื่อยๆนะฮะได้ประมาณเจ็ดอันนะเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วจริงๆจะทานแบบนี้ก็ได้นะฮะอร่อยมากเลย แต่เอกาอยากทำให้ดูมีแบบ texture ความกรอบให้แบบไม่น่าเบื่อเนาะกินแบบกินแค่เบื่อนะฮะสำหรับคนที่เบื่อข้าวเบื่อ อะไรนะฮะ นี่ก็เอาไปทอดไฟ กลางๆนะฮะไม่ต้องแรงมากเสร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่จิ้มกับน้ำจิ้มอารมณ์แบบน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเลยนะฮะ ถั่วลูกไก่เขาก็จะมีความมันความนัวเนาะจริงๆใส่น้ำน้อยกว่านี้จะดีมากเลยนะเขาจะมีความข้นแบบนี้ก็อร่อยสุดๆแล้วนะฮะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกาในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะฮะมาดูกันว่า episode หน้าเอกาจะพาทำอะไรนะฮะวันนี้ก็ได้เมนูใหม่ที่อร่อยจากของเหลือๆในตู้เย็นจากของที่เหลือจากการขายนะฮะ นี่ยังไงก็ลองไปทำดูนะฮะเอาไปรังสรรค์ ให้เข้ากับรสชาติที่ตัวเองชอบนะฮะแล้วมาแชร์กันนะครับเพื่อนๆได้เมนูอะไรบ้างนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ Bye enjoy.